โอเคครับผม สวัสดีครับผม อ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ศุภาลัยการ์เด้นวิวนะ อ่าคุณลูกค้านะครับ น้ำไม่ลงนะครับ แน่นอนเห็นเห็นอยู่นะครับ นี่คือหลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวถังมีปัญหาอะไรไหมอ่าฮะ มาดูกันสิขอบถังด้านบน เป็นยังไงบ้างไม่เห็น นะครับ อืม เออ จากสภาพมันไหลมาจากไหนเนี่ย ทราย อืม ไม่มีนี่ ครับจะเห็นนะครับ ว่า มีรอยแค่นิดเดียว นะครับ รอยแตกแค่นิดเดียวนะครับ แต่ทรายลงมาได้ขนาดนี้นะครับ ในช่วงแรกของการใช้งานคุณลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับ แต่เนื่องจาก เจ็ด ปีคุณลูกค้าไม่ได้ ตักไขมันเลยนะครับแล้วก็ประจวบกับทราย
ใส่อยู่นี่เท่าไหร่ครับเจ็ดปี
ปี
ที่ลงมานะครับ
เจ็ดปีเพราะฉะนั้นเจ็ดปีอยู่ในท่อทั้งเส้นครับ
อืม
แล้วที่มันลงมาได้เพราะน้ำมันซึมออกมาที่
อืม
ที่ที่ปากท่อ
ครับ
นะ แต่ของทั้งหมดไขมันทั้งหมดอยู่ในเส้นท่อ
อืม
นะครับ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่า มีปัญหาในส่วนของท่อทางออกมากน้อยขนาดไหน
อืม
เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ก่อน
ครับผม
นะครับ อืมนะ เห็นนะ ลูกค้าตักขนาดนี้แล้วนะ โอเค อืมโอเคครับ แต่ส่วนที่เหลือเอ่อจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาตามกันครับ นะครับ อันนี้ถังแซกลูกค้านะครับ ทางออกอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่
อืม
มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่เขาจะต่อท่อแล้ววน
วนเข้าไปนู่น
กลับไปที่ถังแซก นอกจากจะว่าต่อท่อออกแล้วมาตัดที่จอยที่ท่อออกของถังแซก
อืมอืม
อันนี้ด้วย
อืม
นะครับ นะ อ่า โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้
อืม
แล้วก็ไปหาที่บ่อออก แต่ถ้าโดยหลักของการปฏิบัติหรือหมู่บ้านใหม่ที่ปฏิบัติจริงๆแล้วเขาจะต่อจากอ่าออกจากถังดักไขมันออกมาแล้วมีบ่อ
อืม
นะครับ จากบ่อแล้วเข้าถังแซก
อืม
อ่ะถ้าถังแซกอยู่ตรงนั้นจริง ซึ่งตรงนู้นเป็นตำแหน่งหลังบ้านของคุณลูกค้าสามารถเปิดได้ ถ้าจะวนแบบนั้นรับได้นะครับ
อืม
แต่การต่อท่อจะต้องวนจากลักษณะตรงนี้ นะครับ แล้วก็มารวมกับท่อถังแซก แล้วก็ท่อถังแซกไปออกหลังบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นบ่อที่ควรจะออกของถังแซกคือจะอยู่ในตำแหน่งหลังบ้าน
อืม
นะครับ หรือข้าง
ข้างๆก็ได้
อ่าหรือข้างๆ ถูกไหมครับ นี่คือนี่คือจากลักษณะที่ควรจะต้องต่อ
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าข้างบ้านเนี่ย เราส่วนต่อเติมลงเข็มไหม
ลงเข็มไว้
อ่ะลงเข็มไว้ ตอนลงเนี่ย คุณลูกค้าได้ตรวจสอบท่อระบายน้ำก่อนลงหรือเปล่า
ท่อระบายน้ำทำเป็นท่อวางทีหลังด้านข้างประมาณยาวนะครับเป็นท่อประมาณสักกี่นิ้วอะหกนิ้วหรือไงครับอ้อมไปเนี่ยมันนี่แหละครับ
อือฮึ
เดี๋ยวจากท่อนี้ไป เนี่ยมาเรื่อยๆมา
นี่บ่อนี้อ่ะบ่อนี้
ในกระบอกนี้แล้วก็ไล่มานี่เป็นจุดระหว่างก็จะเป็นท่อหกนิ้ว
อือฮึ อืม
อย่างเงี้ยครับ ไม่เปิดลำบากหรอกมันแน่นข้างๆกันแน่น
อืมมันแน่นหมดถ้าเปิดนี่กระเบื้องแตกนะ
ใช่ใช่ครับ
อือฮึ อืมหมดเลยอุ้ยมะนาว อันนี้ก็ติดมั้งสงสัยน่าจะติดเหมือนกันนะมั้ง
นี่ก็ติดเหมือนกันนะครับผม นี่ก็แน่นเหมือนกัน
เอาวางไว้ข้างขวาแล้วกัน อืมโอเค
แน่นเหมือนกันนะครับ
โอ้ จะเปิดก็แตก อืม อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามา เคลียร์ด้วยระบบเจ็ตนะครับเคลียร์ถังทำความสะอาดเคลียร์ท่อด้วยระบบ
ครับ
jet cleaning กันก่อนแล้วก็มาดูกันว่า เขาออกไปได้ไหม
อือฮึ
นะครับเอาทีละเอาทีละ step
step step ได้ครับ
นะเพราะว่าในส่วนแต่ละส่วนถ้ามัน มากขึ้นมันก็ใช้เวลามากขึ้นทุกอย่างมันก็จะเป็นเงาตามตัวขึ้นไป
อือฮึ
แต่เราก็มาเคลียร์ซะ
ได้
นะอ่ะโอเคครับ
ไปเพิ่งลงไปแน่ๆใช่ครับ
ข้างล่างเป็นไขมัน นั่นเลย
ผมอยากจะได้ช่างนะได้อยากมาช่างทำเชื่อไหมผมเปิดวิดีโอมาเจอพอดีเลยผมขึ้นมาผมเลยรีบโทร
อ๋อ
ผมรีบจดรีบจดเลย
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
เฮ้ยมันแปลกแฮะทำไมมันเจอจังหวะมันเจอพอดีเลยผมถาม
ดวงมันสมพงษ์มั้งครับ
ผมถามหาใครเขาบอกไม่มีไม่รู้จักใช้ อี เอ็ม เลยมั้งไม่ใช่ อี เอ็ม แล้วมันหนาขนาดนี้ไม่ใช่แล้ว อืมเทคนิค
สองก้อน
มันแข็งขนาดนี้เลย
เล็กไปหน่อย
อ่ะ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ่ายหรือเปล่า
ผมจะให้เมียดู
ติดนะ
อ่ะถ่ายตรงไหนอ่ะโอเค
ใช้
ไหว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 
ใช้ตัวกรองแล้วมันจะเป็นเนื้อน้ำจะเป็นไขมันอยู่ในนั้น
ครับผมขนาดเรากรองแล้วนะ
ครับผมกรองเศษอาหารออกทุกอันเลยนะ
อือฮึ
ก่อนเทให้กรองเศษอาหารหมด
อ่ะโอเคครับพอ เดี๋ยว
ต้องเลย มาดูนี่แป๊บ ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ไขมันยังเป็นก้อนแข็งเลย เนี่ยดูดิ นี่แค่หนึ่งในหนึ่งในสามนะ ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วนะครับเมื่อกี้
ออกไปแล้วสองในสาม เพราะนั้นเดี๋ยวระวังเทของออกไป
มาเลยเข้ามาใกล้ๆมา คนถ่ายไปยืนสักไกลอะ
อันนี้คือท่อน้ำมาจากในบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ขัดอยู่ อือหือแข็งโป๊ก เป็นหินเลยครับ
ที่เอาอะไรบอกนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไปก่อนเลย
พี่ลองดูในบ้านครับว่า เสียงเจ็ตโผล่ในบ้านเนี่ย
ดูข้างในนะครับ
ครับผม เพราะว่ายกไข่มาสูง สี่เมตร
ผมมันหักไปหักมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
ช่วงระหว่างรอยต่อถ้าเป็นสามทางจะเรียกแบบไหนครับ
ไม่ใช่ ครับผมอะไรนะฮะ
ถ้ามันเป็นสามทางมันจะเรียกแบบไหนครับ ถ้าเราไปเจอท่าหัวนี่เจอสามทางเลย
เออ ของพี่มีทางออกสองวันเหรอจริงอ่ะ
ใช่มันเป็นทางร่วมกันเป็นโพรงเนี่ยครับผม
อ๋อแต่ผมไม่ทราบว่ามันไปออก ของพี่มีสองอ่างไงสองจุดอ่ะ
มีสองอ่างครับผมมัน
อือฮึ
ผมสร้างทำใหม่อ่างหนึ่ง
อือฮึ
อ่างนี้มันของของหมู่บ้าน
อ่าฮะอ่าฮะนี่ อ่ะกำลังยิงอยู่ครับ เนี่ยถ่ายบนนี้หน่อยเดี๋ยวอ่ะเนี่ยสายเหลืออยู่แค่ สองสามเมตรเอง สองเมตร สายแปดเมตรเหลืออยู่หนึ่งสองสาม ไปห้าเมตรครับครัวอยู่นี่นะแต่สายวิ่งไปห้าเมตร
เกิดไปแล้วครับพี่
อืม อ่ะเนี่ย ทะลุอ่า เอาปากละพี่พี่ไปห้องนู้นละ ถ้าพี่เปิดน้ำได้เปิดน้ำในอ่างล้างจานมาเลยนะครับ
ผมเอาออก
อ๋อ
ยกเว้นผมจะเอาท่อน้ำเปิดสวนได้นะครับ
ได้ครับผม อือฮึ
ยาว
ยาวครับ ใช่
เอาให้นั่นเลยนะ
เอางานให้มันจบก่อน
เอาให้ทะลุทะลวงไปเลย
อืม พี่ดูได้นะ มายืนข้างหลังผมได้นะ
ได้ครับอะไรครับผมเปิดผมจะเปิดน้ำไม่ดู
อืม อืม พี่มาดูได้
ชอบเลยชอบเลย
ตอนนี้กำลัง เนี่ยเมื่อกี้เราเจาะผ่านไป แต่ไขมันยังอยู่เห็นไหม
ครับ
ตอนนี้เราล้างแล้ว
นี่แหละที่ผมต้องการล้างให้มันเคลียร์ไปเลย ที่มันมีตันตรงนั้นน่ะเป็นเพราะว่านี่มันตันเลยไหลตามยาวไป
ไอ้นี่มันตันไหลกลับยาว
แต่ถ้าหากว่าไหลเราทำอยู่เรื่อยๆมันจะไม่ตันตรงสามทางใช่ไหม
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
โอเคครับ
ไปจากที่กัน
อืม อืม โอเค อย่างนี้ อืม
เขาใช้ความร้อนก็เป็นไขมัน ถ้าเป็นไขมันไขมัน
โอเค ขอโทษนะครับ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวค่อย ตัด น้ำปูนนะน้ำปูนไม่ใช่กระเบื้องน้ำปูน
ก็เนี่ย
น้ำปูนที่อยู่ก้นถังอ่ะ
ครับ ช่างหุ้ย
อ๋อค่ะ
ออกที่ออกครับออกไปเรื่อยๆไม่มีครับเป็นน้ำใสครับเป็นน้ำใสแล้วครับผม ครับผมไม่ไม่ไม่มีครับผม
ไม่มีสะอาดแล้ว
ในถังถังพักไม่ไม่มีไขมันเลยครับ เป็นน้ำใสครับ
สะอาด
โล่งแล้วครับผมโอเคครับ พี่ไปพอแล้วนะ พอแล้วพอไหมพี่พอไหมพอนะ เดี๋ยวดูนี่ให้ครับ ออกออกครับมีไขมันออกมานิดหน่อย น้ำใสครับ ต่อถึงนะพี่เหรอ มาต่อทางไหน เอารวมเมื่อก่อนนี่เหรอ โอ้ ออกพุทธพุทธใช่ไหมอ๋อ ออกนี่เลยมันก็ทอดตัวไปจ้อยข้างในก่อน รอดับเครื่องก่อนครับ น้ำใสละ เดี๋ยวเราเก็บนี่มาเนี่ยน้ำใสละ แต่ยังไงเราต้องใส่ตะแกรงนี้ตลอดเวลาใช่ไหมครับไม่ใส่ไม่ได้เนาะ
พี่เอต้องใส่
ไม่งั้นมันจะเข้าไปต่อน้ำตามนั้นเนาะ
ไปทั่ว
ใช่จะไปทั่วเลยเดี๋ยวผมต้องคอยดูผมต้องคอยเปิดออก
ตามท่อ
คัตเตอร์ตรงคัตเตอร์หยิบมา
อ่ะ โอเคครับเรียบร้อยสำหรับงานนี้นะครับเดี๋ยวเรามา ดี ไอ วาย ใส่ตะกร้ากันไป
มาตรงนี้มาตรงนี้
แค่นี้ก่อน อ้าวโอเคครับนะงาน ดี ไอ วาย รูใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวหามุ้งมาใส่ นะครับผมอ่ะ โอเคครับเรียบร้อยสำหรับงานนี้อย่าลืม นะครับกัปตันอเมริกาบาร์กันหน่อยอ่ะโอเคครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าวันนี้เราอยู่กันที่ลำลูกกาคลองห้านะครับอย่าลืมครับทดสอบอันไหนทำได้ทำนะครับถ้าอันไหนอยากจะเคลียร์ระบบหรือเคลียร์ปัญหาก็เรียกใช้ครับแก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปด โอเค